นะคะเป็นช่วงที่หลายคนรอคอยอยู่นะคะ เพราะว่าเต็มไปด้วยของกินที่แหมนำมาแนะ
ค่ะ สร้างแรงบันดาลใจให้เช้านี้ของเรา
ใช่ ของกินก็น่ากินแล้วยังมีความน่าสนใจเป็นกิมมิคด้วยนะ
ค่ะ
ที่แรกที่จะพาไปนะ
อ่า
เป็นคาเฟ่สไตล์รถบัส
ที่ไหน ค่ะ
นี่อยู่ที่นครศรีธรรมราชค่ะ เป็นธุรกิจเล็กๆของครอบครัวเขานี่กาแฟสดบัส
แค่รถบัสก็ไม่เล็กแล้วคุณ
คาเฟ่ <laughs> นี่จริงไม่เล็กนะ
ค่ะ
เพราะว่าคันขนาดนี้เลยนะคะ
อ่า
นี่ Bus and Cut
Bus and Cut อ่า
คาเฟ่นะคะ ดูดีนะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าไม่สังเกตอ่ะก็ไม่รู้หรอกว่าข้างในจะเป็นคาเฟ่นะคะ แต่ผู้สื่อข่าวแหมตาดี เห็นมันดูสดใสเลยเข้าไป
ทำไมต้องคัดน่ะ เออ
คือแรงบันดาลใจก็บอกว่าเคยเห็นแบบ คาเฟ่ในรถแบบนี้ที่ต่างประเทศแต่รถลักษณะนั้นเนี่ยไม่มีที่บ้านเราก็เลยเอารถบัสนี่แหละ
เออ เออเข้าใจแล้วเป็นบัสคาเฟ่แหละแต่ทำไมมันต้องคัดด้วย
นี่ นั่นน่ะสินะ
มีบริการอะไรเสริมหรือเปล่า
อ๋อเมื่อก่อนเขาตัดผม
อ๋อ
เมื่อก่อนเขามีบริการตัดผมด้วยนะคะ แต่ว่าเลิกไปแล้ว
ค่ะ
ตอนนี้มีคาเฟ่อย่างเดียวนะคะ
อืม ค่ะ
คือร้านนี้เนี่ยอยู่ที่ริมถนนเลี่ยงเมืองสายสนามบินทุ่งสงตำบลโพเสด็จอำเภอเมืองที่นครศรีธรรมราชนะคะ รถเขาสีแดงสดใสเลยนะ แล้วก็จอดอยู่ใต้ถุนบ้านค่ะ ก็คือร้านนี้เนี่ยเขาก็จะเป็นคาเฟ่เนี่ยแหละ แต่ว่าจะเน้นพวกอาหารจานเดียวต่างๆนี่พวกยำของที่ทำง่ายๆ
อืม
ทานง่าย ๆนะคะ พิซซ่า
อ่า
ของทอดผัดไทยอะไรแบบนี้ นี่ก็ดูดีนะคะ
ดูดีเลยค่ะเข้าไปอิ่มอะค่ะ
ไม่ นะไม่ได้จะเน้นบรรยากาศกันอย่างเดียวนะคะ และรอบๆเนี่ยก็ยังร่มรื่นด้วยต้นไม้เยอะนะคะ บ้านเขาน่ารักเลยล่ะ และไม่ต้องกลัวร้อนเพราะว่าในรถเนี่ยถึงจะไม่ได้วิ่งไปไหนแต่แอร์เย็นนะคะ
มีพวงมาลัยกี่อัน
สอง <laughs> พวงมาลัยแบบพวงมาลัยพวงมาลัย
พวงมาลัยรถ
ใช่ค่ะ เจ้าของร้านชื่อว่าคุณเกมนะคะ บอกว่าเนี่ยเคยเห็นที่เมืองนอกเขาเอารถแนวยุโรปมาทำคาเฟ่แต่ว่าบ้านเราเนี่ยมันไม่มีค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ไปเจอรถบัสคันนี้แหละ เจ้าของขายให้ราคาก็พอจะซื้อได้ ก็เลยตัดสินใจมาซื้อไว้ในบ้านเลย
อา
แล้วก็รีโนเวทใหม่นะ
โอ้โฮ อืม
สีที่สดใสแบบนี้ก็คือทาสีใหม่ทำใหม่ให้ดูสวยนะคะ อย่างที่พี่อิฟถามก็คือคัดมาจากตัดผมนั่นแหละ
อืม
นะแต่ตอนหลังเลิกแล้วค่ะ มาทำคาเฟ่แบบเต็มตัวเลย ร้านทำกัน 3 คนพ่อแม่ลูกนี่แหละเป็นธุรกิจเล็กๆนะคะ พ่อก็เป็นคนทำอาหารคุณแม่เป็นผู้ช่วยส่วนคุณเกมนี่เลย ดูแลเครื่องดื่มโซนนี้ของเขาเองเลยนะคะ
อ๋อ
แล้วก็
ค่ะ
รับออเดอร์ลูกค้าด้วยค่ะ คือ นี่อันนี้ส่วนเสริมอีกอย่างหนึ่งที่ยังไม่ได้พูดถึงก็คือเกมเล็กๆน้อยๆหมากรุกหมากกระดานต่างๆนะคะ
อะฮะ อา
เอาถ้าใครสนใจคาเฟ่แนวกิจกรรมแบบนี้นะคะ ก็ไปได้ร้านเปิด 10 โมงครึ่งถึง 6 โมงเย็น เปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์พรุ่งนี้หยุดนะคะ แล้วเครื่องดื่มเนี่ยเห็นหน้าตาดีเนี่ยไม่แพงนะ
อืม
40 บาทเริ่มต้น
โอ้เหรอ
แล้วก็ไปถึง 80 บาทสูงสุดเท่านี้
โอ้โฮ
อุ้ยผัดไทยน่ากิน
ดีเห็นไหมบอกแล้วดูแล้วได้แรงบันดาลใจ
ข้าวผัด <laughs> ในการทำธุรกิจหรือว่าในการ
<laughs> ในการกินค่ะเช้านี้เท่านั้นเองค่ะเราไม่ได้มองไปไหนไกลนะคะอ้าว
อ๋อ